สวัสดีค่ะ วันนี้โอนะคะจะมาแนะนำทริคดีๆในการทำรูปให้กับทุกท่านนะคะ อย่างรูปที่ทุกท่านเนี่ยเห็นอยู่ในตอนนี้อาจจะคิดว่าต้องใช้เวลานานแน่เลยในการทำแต่บอกเลยนะคะโอใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึงห้านาทีค่ะ ซึ่งมีวิธีการสอนไว้ให้หมดแล้วในห้องเรียนนะคะ คราวนี้โอจะมาบอกให้กับทุกท่านได้รู้ว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ เข้า Facebook ค่ะ แล้วก็ไปที่แว่นขยายนะคะ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือ พิมพ์คำว่า ลาชูเล่ Digital Academy ลาชูเล่ Digital Academy นะคะ อ่า พอพิมพ์เจอแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่ห้องเรียนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเข้าสู่คู่มือค่ะ หาคำว่าคู่มือนะคะ อ่า เมื่อเข้าสู่คู่มือแล้ว เลื่อนนะคะ อ่า จะเห็นดู ยี่สิบสาม โพสต์ทั้งหมดค่ะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าไปดูเทคนิคนะคะ ที่ สิบเอ็ด นะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเจอเทคนิคที่ สิบเอ็ด เมื่อเจอเทคนิคที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เขาจะบอกถึงสร้างภาพโฆษณาสุดสวยนะคะ ด้วยการใช้ตัวเราเองเป็นแบบ กดเข้าไปนะคะ จะเห็นที่เป็นรูปของโค้ชเป็นเอกนะคะ สามารถกดเข้าไปแล้วก็กดฟังเรียนรู้ แล้วก็สามารถนำข้อมูลที่มีการสอนนำมาใช้ได้จริงเลยค่ะ